ข่าวด่วนครับทุกคน วันนี้เหล่าดาราพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในกองก่อนบ่ายคลายเครียดไว้ยังไงบ้างครับ ล่าสุดวันนี้นะครับหลังจากที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับได้ชมคลิปไลฟ์สดของพี่เอมมี่แม็กซิมครับทุกคนวันนี้พี่เขาก็ได้มีการไปถ่ายรายการก่อนบ่ายคลายเครียดตอนต่อไปนะครับ วันนี้เนี่ยพี่เอมมี่แม็กซิมครับทุกคนก็ได้เข้าไปถ่ายบรรยากาศนะครับในกอง วันนี้ก็ได้มีการไปพูดคุยนะครับกับพี่ตีครับพี่ตีเชิญยิ้มเนาะหลายคนก็คงจะรู้จักดี ตลกดาราชื่อดังของประเทศไทยครับ ได้มีการพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้ว่า น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน่ารักแล้วก็เก่งมากๆ ตอนนี้น้องมีงานเยอะมากๆ แล้วก็ดังมากๆครับสำหรับพี่ตีเชิญยิ้มนะครับก็ได้ชมน้องประมาณนี้ ส่วนพี่เอมี่แม็กซิมเนี่ยก็ได้คุยให้พี่ตีฟังครับว่าตอนนี้ยอดวิวของก่อนบ่ายคลายเครียดเนี่ยโอ้โหสูงมากๆ หลายแสนวิวมากๆครับในแฟนเพจแล้วก็ใน YouTube ครับทุกคนเรียกได้ว่าพี่ตีอ่ะก็โอ้โหอึ้งกันไปเลยนะครับแล้วก็ชื่นชมน้อง เรียกได้ว่าตอนนี้ครับรู้จักน้องเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ มีการชื่นชมน้องแล้วก็ติดตามผลงานน้องเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับพี่ตีเชิญยิ้มนะสำหรับวิ่งขากระแสนะติดตามพี่ตีเชิญยิ้มมานานมากๆครับทุกคนเนาะตั้งแต่ตลกโอ้โห อะไรนะ The Wicked Link ก่อนบ่ายคลายเครียดครับทุกคนตอนนั้นคือดังมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้โอ้โหอุ๋งอิงคือซาบซึมไปถึงวงการตลกวงการดาราตลกเยอะแล้วนะครับและพี่เอมมี่แม็กซิมครับทุกคนก็ได้เผยอีกว่าตอนนี้พี่หนูเล็กก่อนบ่ายคลายเครียดครับรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากเพราะอะไรเพราะว่าเวลาไลฟ์สดเนี่ยคนเข้าไปดูเป็นหมื่นนะครับคนเข้าไปดูเป็นหมื่นคนดูแบบโอ้โหเยอะมากๆแล้วก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเยอะมากที่เข้าไปติดตามพี่หนูเล็กก่อนบ่ายครับทุกคน เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นพี่เอมมี่นะครับไม่ว่าจะเป็นพี่หนูเล็กก่อนบ่ายครับและล่าสุดพี่คิงครับพี่คิงก่อนบ่ายทุกคนน่าจะรู้จักเนาะที่เล่นก่อนบ่ายคลายเครียดที่เป็นแบบว่าคู่แฝดที่มาเล่นตลกกันนะครับก็มาชื่นชมน้องแล้วก็อยากได้ยอด Follow เหมือนพี่เอมมี่นะครับพี่เอมมี่เนี่ยก็เลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยท่องคาถานะครับอุ๋งอิงอุ๋งอิงเหมือนที่ตัวเองท่องนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักในกองถ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดครับแล้วตอนนี้เนาะโอ้หลายคนก็ชมว่าตอนนี้อุ๋งอิงเพชรแพงดังมากแล้วก็งานเยอะมากๆแล้วก็เก่งแล้วก็น่ารักครับทุกคนเนาะหลายคนก็ชมเป็นเสียงเดียวกันครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับทุกคนต้องยกความดีความชอบเนาะให้กับพี่เอมมี่แม็กซิมครับถือว่าพี่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยโอ้โหรอบที่แล้วก็คือขนกองทัพข่าวมาให้น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงครับสื่อใหญ่ระดับประเทศทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นทีวีพูนะครับLady Society นะครับไม่ว่าจะเป็นติ่งบันเทิงเพจอีจันต่างๆอมรินทร์ต่างๆครับทุกคนเรียกได้ว่าพี่เอมมี่ก็ขนกองทัพนักข่าวมาสัมภาษณ์อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงและตอนนี้ครับไม่ต้องขนแล้วพี่เอมมี่เพราะว่าตอนนี้นักข่าวได้ติดอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าน้องจะไปปรากฏตัวที่ไหนเนาะเรียกได้ว่า นักข่าวเนี่ย ขนกองทัพข่าวไปที่นั่นเลยนะครับและล่าสุด พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ยินข่าวแว่วๆมาว่าเพจดังต่างๆเขาก็จะมาในวันเปิดฤดูกาลกันด้วยครับทุกคนเราเนี่ยคนที่จะไปงานเนาะคนที่จะไปงานวันเปิดฤดูกาลเนี่ยเตรียมไว้เลยนะอุ้มอิ้มข่าวกระแสคิดว่าเนี่ยเพจอีจันต้องเดินไปว่าว่อนแน่เลยเดินสัมภาษณ์แฟนคลับอุ๋งอิงนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมคำพูดไว้นะเพราะว่ากองทัพสื่อวันนั้นเนี่ยจะเยอะมากๆเผยโดยบอสโจเนาะซึ่งบอสโจได้เผยเองว่าอีจันอมรินทร์ติ่งบันเทิงโอ้โหทุกอย่างเลย Lady Society แล้วก็เพจนางงามเองเนี่ยก็จะมาในวันเปิดฤดูกาลครับทุกคนเนาะเรารอติดตามกันในช่องทางข่าวต่างๆด้วยก็แล้วกันในวันเปิดฤดูกาลครับทุกคนนะสำหรับพี่เอมี่แม็กซิมเนาะวันนี้ก็น่ารักมากก็มีการป้อนคงป้อนข้าวกับพี่เต๋านะครับพี่เต๋าเคารพเมียใช่ไหมครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องพี่เต๋าเคารพเมียนะเข้าไปติดตามได้เลยครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะคนติดตามก็ใกล้จะเกือบหมื่นแล้วนะครับทุกคนซึ่งพี่เขาก็จะมีการถ่ายพี่เอมี่แม็กซิมเนาะไลฟ์สไตล์ต่างๆในการใช้ชีวิตนะครับลงช่องของตัวเองนั่นเองครับทุกคนก็เรียกได้ว่าพี่ทั้งสองคนน่ารักมากๆและตอนนี้ก็คือนักข่าวเนี่ยสารภาพรักไปแล้วนะครับสารภาพรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแล้วนะครับซึ่งมีหลายเพจนะที่บอกว่ายิ่งคุยยิ่งรู้จักยิ่งมีการได้พูดคุยกับน้องยิ่งหลงรักน้องครับทุกคนซึ่งสไตล์การตอบนักข่าวของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็ยังคงความเป็นอีสานเนาะไทยบ้างอีสานบ้าง ไม่ลืมความเป็นอีสานและน้องก็ใช้คำพูดวาจาที่โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรตอบนักข่าวได้ดีมากๆไม่เหมือนเด็กอายุ17ตอบอะทุกคนเนาะคือตอบได้แบบคล่องแล้วก็ตอบด้วยการแบบมีกลิ่นในการตอบนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้พี่เอมมี่แม็กซิมด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้พี่เขาก็อยู่ในกองถ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดนะครับทุกคนเนาะวันนี้ก็ได้เจอศิลปินดารามากมายเนาะที่อยู่ในกองนะครับแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศที่เขาพูดถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของพ่อพ่อแม่แม่ FC นะครับเชื่อว่าหลายคนภูมิใจเนาะในตัวน้องนะครับคนที่ตัวเองดันเนี่ยคือต้องบอกงี้ครับว่า พี่เอมมี่แม็กซิมเนี่ยเกิดกระแสได้ก็เพราะแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเกิดกระแสตอนที่ FC ไปเหมาเนาะทุกคนหลังจากนั้นครับพี่เอมมี่ก็เลยรักน้องแล้วก็โอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ็นดูน้องมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เกิดจาก FC แฟนคลับอีกแหละที่บอกให้แบบว่าพี่เอมมี่ต้องเอานักข่าวมาสัมภาษณ์น้องนะต้องพาน้องไปเป็นดารานะพี่เอมมี่ก็เลยขนกองทัพนักข่าวนะครับไปเจอน้องและตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นตามหน้าฟีดต่างๆเนาะทุกคนก็ยังมีแต่ข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ว่าจะ FC แฟนคลับแค่แต่งรูป ใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรผมหน้าม้าแล้วก็ใส่เหมือนพี่ลิซ่าเนาะ นักข่าวเนี่ยก็เอาไปตีข่าวกันทั่วประเทศเพราะฉะนั้นแล้วโอ้โหกระแสไม่ธรรมดาจริงๆอันนี้ก็คือหลายคนบอกว่ายกความดีความชอบให้กับพี่เอมมี่ให้เครดิตพี่เอมมี่แม็กซิมในการขนกองทัพสื่อมาเจอน้องในวันนั้นนะครับและตอนนี้อย่างติ่งบันเทิงเนาะก็ได้โพสต์สารภาพรักอุ๋งอิ๋งแม่แพงแล้วก็ลงข่าวน้องถี่มากๆครับทุกคนในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพจอีจันเองเมื่อวานนี้เพจอีจันก็มีการลงข่าวน้อง อีกหนึ่งระลอกนะครับแล้วคนก็เข้าไปดูโอ้โหหลายแสนมากๆเมื่อวานนี้นะครับก็คือดีใจกับเพจข่าวต่างๆเนาะที่ลงข่าวแล้วก็นำเสนอข่าวน้องนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยแทบจะมาแบบว่าโอ้โหเกาะติดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเลยทีเดียวในวันเปิดฤดูกาลเนาะทางเพจต่างๆแล้วก็ สำนักงานข่าวต่างๆเนี่ยเขาก็จะมากันครับทุกคนนะเราก็ไปเจอกันเนาะในวันเปิดฤดูกาลหรือเปิดวงอุ้มอิ่มข่าวกระแสไปแน่นอนครับทุกคนหลายคนบอกว่าพี่อิ่มคะถ่ายตั้งแต่ตอนออกจากบ้านเลยนะคะอยากเห็นค่ะว่าไปยังไงอะไรยังไงได้เลยนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนาะจะ ถ่ายตั้งแต่ออกจากหน้าบ้านแล้วก็ไปถึงบ้านแพงกันเลยทีเดียวให้ทุกคนได้รับชมกันว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสเตรียมตัวยังไงเนาะในการไปเจอเหล่าบรรดา FC ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในวันเปิดฤดูกาลครับทุกคนเรียกได้ว่าหลายคนก็อยากให้อุ้มอิ่มเนี่ยไปสัมภาษณ์น้องหลังเวทีคอมเมนต์เยอะมากๆบอกว่า พี่อุ้มอิ่มต้องไปนะอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยากให้พี่อุ้มอิ่มไปแน่นอนใช่ไหมครับก็นะถ้ามีโอกาสอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็อาจจะไปแน่นอนในหลังเวทีเนาะก็ฝากทุกคนติดตามด้วยแต่ในส่วนของหน้าเวทีนะต้องบอกกับทุกคนอย่างนี้ว่าอุ้มอิ่มข่าวกระแสอาจจะไม่ได้ลงคลิปเพลงอะไรต่างๆครับทุกคนเพราะว่าเนื่องด้วยเนาะตอนนี้คือกลัวการปิดกั้นของ YouTube มากๆครับทุกคนเพราะว่าการเคลมหลังบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าช่องไหนอะไรยังไงบ้างตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหหลายคนก็โดนเนาะทุกคนแบบลงคลิปเพลงด้านหน้าไปแล้วก็โดนเคลมแต่ไม่ใช่ของสาวน้อยเพชรแพงนะที่มาเคลมแต่เป็นของคนอื่นที่มาเคลมนั่นเองครับทุกคนก็นั่นแหละครับมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเดี๋ยวอุ้มข่าวกระแสจะลงคลิปไลฟ์สไตล์ของตัวเองในการไป สาวน้อยเพชรบ้านแพงดีกว่าไปวันเปิดฤดูกาลดีกว่าให้ทุกคนติดตามกันนะครับสำหรับก่อนจะไปคลิปนี้คอมเมนต์มาหน่อยนะครับใครจะไปวันเปิดฤดูกาลบ้างแล้วก็ใครดูทางกลุ่มปิดบ้างคอมเมนต์มาคนละ1คอมเมนต์นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับสนับสนุนอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับ